พี่น้องประชาชนคนพะเยาต้องร่วมได้นะครับเนาะครับในการนี้ขอเรียนเชิญท่านดร.วสันต์ยอภักดีครับ
ขอเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านชูชาติเจริญไป
ถ้าบ่มีน้ำพืชอยู่บ่ได้สัตว์ก็อยู่บ่ได้ ถ้าพืชอยู่บ่ได้สัตว์อยู่บ่ได้ คนก็อยู่บ่ได้เพราะคนต้องกินพืช กินสัตว์เป็นอาหารกินกุ้งหอยปูปลาเป็นอาหารกุ้งหอยปูปลาต้องไปกินพืชไปกินตะไคร่น้ำไปกินสาหร่ายเป็น
คนไทยทั้งประเทศ นะครับที่เราได้มาอู้กันเรื่องน้ำเอาน้ำมาเป็นวาระแห่งชีวิตของเราของประเทศชาติของเรา แล้วเราก็จะได้อู้กันปรึกษาหารือกันรับฟังความคิดเห็นด้วยความตระหนักในความสำคัญ เราก็เลยอาสา เขาอาสา รัฐบาล ซึ่งงานนี้ดำเนินการโดยสำนักนายกรัฐมนตรีในนามรัฐบาลคือท่านจำเริญยุติธรรมสกุลที่ปีนี้ เอามาด้วยหัวใจ นะครับแล้วหมู่เฮาทุกคน เป็นกลาง เฮามาได้มีผลประโยชน์เบื้องหน้าเบื้องหลังกับโครงการนี้ได้ฮักกัน เหมือนที่พระพุทธเจ้าปางห้ามญาติต้องการให้ญาติฮักกันแล้วช่วยกัน แบ่งปันน้ำเพื่อสรรพชีวิตจะได้อยู่ได้ แบ่งปันช่วยกันบริหารจัดการน้ำอันนี้ขอกราบเรียนให้ทำความเข้าใจถึงทั้งโครงการเพื่อออกแบบและก่อสร้าง ระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน และระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัย ที่เราจะมาพูดกันนี้นะครับ ผมขออนุญาตรัฐบาลที่ผลิตขึ้นมาโดยสำนักนายกรัฐมนตรีเป็น VCD ก่อน ใน VCD นี้ ใช้เวลาประมาณ15 นาที ท่านต้องดูให้เข้าใจให้ดีที่สุดออกไปกันได้นะครับ VCD ชุดนี้เริ่มต้น คร่าวๆอย่างนี้นะครับก็จะเป็นการ แนะนำความเป็นมา จากมหาอุทกภัยเมื่อปี 2554 ที่ผ่านมาซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายใหญ่ที่สุดต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทยรวมถึงทรัพย์สินรวมถึงเศรษฐกิจของเรา แล้ว จากปัญหาตรงนั้นทางรัฐบาลซึ่งแผนงานโครงการนั้นก็ที่ใช้ชื่อว่าและแก้ไขปัญหาอุทกภัย15 นาทีนี้ขอให้ท่านกรุณาได้ช่วย ฟังช่วยพอกันคือดีนะครับ15 นาทีใช้เวลานักแต่จะมีความสำคัญ ไปแห่ง ตั้งแต่นี้แห่งยาวนานแสนนาน
วิกฤตอุทกภัยในปี 2554 ที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลของลมมรสุมและพายุหลายฤดูกาล โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มหาอุทกภัยครั้งนั้นได้สร้างความสูญเสียทั้งชีวิตทรัพย์สินของประชาชน ภาคเกษตร อุตสาหกรรม ภาคธุรกิจและบริการ ทั้งยังสั่นคลอนความเชื่อมั่นของนักลงทุน ธนาคารโลกได้ประเมินมูลค่าความเสียหายจากวิบัติภัยน้ำท่วมในปี 2554 สูงถึง 1.44 ล้านล้านบาท สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติพบว่า อุทกภัยยังส่งผลให้ GDP ณ ราคาประจำปีในสาขาการผลิตทางการเกษตร อุตสาหกรรม และบริการลดลงกว่า 300,000 ล้านบาท ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยในปี 2554 จะขยายตัวเพียงการฟื้นฟูประเทศ ทั้งเร่งแก้ไขความเสียหาย การป้องกันภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นอีกทุกปี และสร้างความเชื่อมั่นในการประกอบอาชีพของประชาชนและผู้ลงทุน ยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำจึงเกิดขึ้น โดยได้น้อมนำหลักการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนตามกระแสและสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ของประเทศที่กำลังเผชิญทั้งอุทกภัยและภัยแล้งที่มีความถี่และรุนแรงมากขึ้น โดยการกำหนดแนวทางแก้ไข โดยแบ่งเป็น 3 ส่วนคือ พื้นที่ต้นกับการระบายน้ำ การพัฒนาระบบคลังข้อมูลน้ำของประเทศ และการปรับปรุงแนวทางการบริหารจัดการน้ำ การรับมือกับสถานการณ์และการฟื้นฟูเยียวยาให้มีประสิทธิภาพ แผนแม่บทนี้ประกอบด้วย 8 แผนงานคือ 1. น้ำต้องหล่อลื่นเช่นต้องได้รับการดูแล พื้นที่ชุมชน พื้นที่เศรษฐกิจต้องได้รับการป้องกัน พื้นที่รับน้ำต้องได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมและเป็นธรรม ทั้งนี้โครงการทั้ง 10 โมดูลจะดำเนินการในระดับต้นน้ำและครอบแม้ว่าสภาพปัญหา สภาพพื้นที่และภูมิสังคมจะแตกต่างกัน แต่ทุกโครงการจะต้องดำเนินการอย่างสอดคล้องและบูรณาการกัน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดผ่านการอนุมัติด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อม และได้รับการยอมรับจากประชาชนก่อน การดำเนินโครงการเพื่อออกแบบและก่อสร้างระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน และระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทย แบ่งออกเป็น 2 พื้นที่ 10 แผนงานหลัก หรือ 10 โมดูล เริ่มตั้งแต่พื้นที่ต้นน้ำ ขณะที่น้ำมามากขึ้นมากขึ้นทุกปี เรากลับไม่มีพื้นที่ป่าต้นน้ำเพียงพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ต้นน้ำ10 จังหวัดในภาคเหนือและภาคกลางตอนบน ต้นกำเนิดของแม่น้ำปิง วัง ยม น่าน แต่ก็อย่าลืมว่าเมื่อเข้าหน้าแล้งหรือเกิดฝนทิ้งช่วง เราก็ยังประสบปัญหาภัยแล้ง น้ำขาดแคลนเป็นประจำทุกปี การเก็บสะสมน้ำจากหน้าฝนไว้ใช้ในหน้าแล้งจึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง กลไกสำคัญในการบริหารจัดการน้ำที่ยั่งยืน จึงต้องคำนึงถึงการจัดหาแหล่งกักเก็บน้ำให้เพียงพอต่อปริมาณการใช้น้ำทั้งประเทศ ดังนั้นจึงได้มีการจัดทำการสำรวจและศึกษาพื้นที่เพื่อ
490 ล้านลูกบาศก์เมตร ในอีก 17 ลุ่มน้ำ เพื่อหล่อเลี้ยงพื้นที่เกษตรกรรมในหน้าแล้ง และป้องกันน้ำท่วมในหน้าฝน ขณะเดียวกัน เมื่อน้ำจากต้นน้ำมีปริมาณมาก
เจ้าพระยา ในพื้นที่ 47 จังหวัดใน 17 ลุ่มน้ำ หลังจากเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่เช่นในปี 2554 ไร่นาและพื้นที่ลุ่มต่ำตามธรรมชาติจะถูกใช้เป็นพื้นที่เก็บกักน้ำหลากชั่วคราวเพื่อบรรเทาความเสียหาย มีการปรับปรุงคลองและประตูระบายน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำและส่งเสริมผลผลิตทางการเกษตร ในส่วนของลำน้ำสายหลักที่มีสภาพตื้นเขิน บ้างก็เป็นคอขวดตลิ่งพัง ต้องเร่งดำเนินการปรับปรุงเพื่อระบายน้ำลงสู่อ่าวไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาดูลักษณะของพื้นที่ปลายน้ำในปัจจุบันที่เป็นอุปสรรคต่อการระบายน้ำออกสู่ทะเล ปลายน้ำคือที่ตั้งของชุมชนเมืองขนาดใหญ่ มีหน้าที่ต่อชุมชนเมืองหรือกระทบน้อยที่สุดจึงทั้งซับซ้อนและแตกต่างจากพื้นที่อื่น สำหรับลุ่มน้ำเจ้าพระยานั้นโครงการสร้างคลองผันน้ำทั้งฝั่งตะวันตกและการปรับปรุง
อันที่7นี่สำคัญครับท่านกรรมการลุ่มน้ำมีหลายๆท่านอยู่ในห้องนี้นะครับผมเคยมาทำงานกับท่านแผนงานปรับปรุงองค์กรเพื่อการบริหารจัดการน้ำนะครับและอันที่8อันนี้สำคัญเช่นเดียวกันต้องมีการสร้างความเข้าใจการยอมรับและการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการอุทกภัยขนาดไปอยู่ตามกลางโต้งของที่ต่ำนะครับซึ่งปัจจุบันกลายเป็นที่อยู่เป็นที่ทำกินไปแล้วข้าจำเป็นที่ต้องมาอยู่ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง จะได้ครับน้ำต้องมีที่อยู่รัฐบาลได้มองถึง ทั้งประเทศเลย น้ำอยู่ตามธรรมชาติอยู่ในป่านะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งแต่บอกว่า ฝนตกมานักๆเห็นน้ำชะลอละเป็นรัฐบาลต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ก่อน ระยะยาวเลยต้องสร้างอ่างเก็บน้ำด้วย ช่วยธรรมชาติต้องสร้างอ่าง 800,000 ล้านลูกบาศก์เมตร นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นต้องออกแบบว่าตั้งจากบนที่สูงลงมาที่ต่ำต้องมีสร้างแก้มลิงยกตัวอย่างครับแก้มลิงก็ต้องมีการแก้มลิงก็จะเหมือนกับจราจรนะครับมีไฟแดงไฟเขียวตัวนี้ไปก่อนตัวนี้ชะลอไว้ก่อนจะได้เกิดการไปเตอร์การทำให้น้ำท่วมใหญ่เหมือนปี54ที่ผ่านมานะครับ ต่อมาก็คือน้ำต้องมีที่ไป
เพื่อเร่งระบายน้ำนะครับต้องออกแบบตัวเองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง อาจจะมาเกี่ยวกับบ้านเฮาแต่บ้านเฮามีส่วนฝนตกที่ลุ่มน้ำยมลุ่มน้ำปิงลุ่มน้ำวัง
ลงไปนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับน้ำมาจากภาคเหนือจะลงมาท่วมสุโขทัยสุโขทัยต้องแก้ปัญหาด้วยการสร้างคันกั้นน้ำตัวเองอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่จะอยู่ในโมดูลสิ่งก่อสร้างนะครับ ทีนี้พื้นที่รับน้ำตรงนี้ก็จะต้องได้รับการดูแลนะครับต้องได้รับการ
สิ่งที่สำคัญ ที่หลีกเลี่ยงมาได้ก็คือว่าระบบพยากรณ์และเตือนภัยจำเป็นอย่างยิ่งเราต้องรู้ล่วงหน้า บ่เช่นนั้นเราไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้ นะครับเราบ่มียานวิเศษที่จะรู้ว่าฝนจะตกเมื่อใดแต่สมัยนี้เรามีสามารถมีเครื่องมือเรามีดาวเทียม
และมีศูนย์กลางร่วมกันนะครับข้อมูลทั้งหมดจะมาที่ศูนย์กลางรวมกันแล้วก็ศูนย์กลางนี้ก็จะให้ข้อมูลส่งไปยังทุกภาคส่วนลงไปจนถึงหมู่บ้านของเราได้เลยเราได้ข้อมูลพร้อมเพรียงกันประซับสนนะครับ
เรามีภาพถ่าย
เพราะฉะนั้นที่มีความประสงค์จะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมหลังจากที่ได้มาฟังได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วนะครับท่านสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมในเอกสารมีอยู่นะครับไปที่เว็บไซต์นี้ก็ได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นของเปิ้นอันนี้เป็นเบอร์ที่
เลยเนาะ
ทำเนียบรัฐบาล
ครับกลุ่มที่สี่ยกมือ ครับกลุ่มที่สี่เป็นการเผยขี้เหลาไปในตัว
ครับมีป้ายบอก
กลุ่มที่สี่ลุกขึ้นครับ กลุ่มที่สี่ลุกขึ้นนั่นเมื่อกี้มันเป็นระเบียบดีออกอันนี้คือกลุ่มสี่
กลุ่มห้า ยกมือครับกลุ่มห้าอยู่ตรงไหน
กลุ่มห้าที่ไหน
อ้าวลุก กลุ่มห้าลุกตัวไปนะครับ
แล้วไปซ่อมของคนเดียวด้วย
อยู่ชั้นหนึ่งไปครับ กลุ่มห้านะครับ ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ
ครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านทานทิพย์ ทองงามขำนะครับผอ.สำนักงาน
แล้วนี้เรามาพยายามต่างไปถามเพิ่มอีก
ท่านมาเลยจะถ่ายวิดีโอด้วย
อ๋อให้ถ่ายวิดีโอด้วย โอ้คำหลวงค่ะ
ยังไม่ทราบเรื่องโอกาสนี้ผมขอให้ช่วยติดตาม
เชิญเจ้า มีใครให้แสดงความคิดเห็นของเจ้า
เอาทุกคนเลยบังคับให้ พูดทุกคนเลย
เชิญค่ะเชิญเจ้า ที่ตั้งหลังนะเจ้า
ตำบลงิมมีก่อ ที่นั่งในนี่มีงิมก่อมีก่อ ป่าช้างน้อยหมดเลย
เขาอยากได้ครับ
อยากได้
ผมเสนอเรื่องของ การจัดการระบบเมืองฝายนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝายชาวบ้านเนี่ยนะครับในพื้นที่น้ำอิงเนี่ย ตอนนี้ฝายน้ำอิงชำรุดนะครับหลายสิบฝายด้วยกัน เพราะฉะนั้น เพื่อเป็นประโยชน์ในการบริหารจัดการสร้างฝายนะครับในพื้นที่น้ำอิงนะครับ แล้วก็แหมอันนึงคือเรื่องของ การรักษาพื้นที่ป่าต้นน้ำนะครับ การอนุรักษ์พื้นที่ป่าต้นน้ำเพราะว่าตอนนี้ในส่วนของพื้นที่ ก็จะเป็นแม่ใจ พื้นที่ดอยหลวงนะครับที่เป็นโซนต้นน้ำอิงทั้งหมดเนี่ยตอนนี้สภาพมันต้นน้ำแทบบ่เหลือ ความเป็นพื้นที่ต้นน้ำแล้ว
ความเป็นไทยแล้วสามารถกรณีผมของผู้กำเมืองมารับผิดชอบสรุปนะครับในส่วนของห้อง ย่อย 16 ถึงห้องที่3นะครับ ซึ่งใน 5 ห้องนี้จะประกอบด้วย ตัวแทนจาก6อำเภอนะครับ คืออำเภอปงอำเภอแม่ใจอำเภอภูกามยาวอำเภอเชียงม่วน อำเภอเมืองและก็6อำเภอมีต่อแผนแม่บทนะครับของการจัดการทรัพยากรน้ำในภาพรวมนะครับ สรุปว่าการรับรู้นะครับมากนะครับมากคือประเมินได้ 90% แต่ ความเข้าใจนะครับการรับรู้ส่วนใหญ่แล้วยังต่างกัน เข้าใจแล้วก็ทราบนะครับอันนี้ก็คงต้องใช้เวลาในการที่จะต้องไปศึกษาหรือว่าทางภาครัฐคงจะต้องลงไปชี้แจงเพื่อรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนกรณี นะครับที่เห็นด้วยในภาพรวมของแผนแม่บทครับ